มีข่าวจากกยศมาฝากกันเช่นเคยครับกยศเตรียมปรับโครงสร้างหนี้เพื่อช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะปรับเปลี่ยนดังนี้ หนึ่ง ปรับโครงสร้างหนี้สำหรับผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างผ่อนชำระหนี้ที่ยังไม่ถูกฟ้องคดีหากไม่สามารถผ่อนชำระเงินคืนตามสัญญากองทุนจะให้ผู้กู้ยืมทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้โดยขยายระยะเวลาผ่อนและเปลี่ยนเงื่อนไขเพื่อให้มีระยะเวลาในการผ่อนชำระมากขึ้นสามารถผ่อนได้สูงสุดถึงสามสิบปีแต่ในการชำระเงินงวดสุดท้ายผู้กู้ยืมต้องมีอายุไม่เกินหกสิบห้าปีบริบูรณ์ สอง ปรับเปลี่ยนลำดับตัดชำระหนี้สำหรับผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างผ่อนชำระเงินคืนกองทุนที่ยังไม่ถูกฟ้องคดีจากเดิมที่ใช้วิธีการตัดเบี้ยปรับดอกเบี้ยและเงินต้นกองทุนจะปรับเปลี่ยนลำดับการตัดชำระหนี้ใหม่โดยจะนำเงินที่ได้รับชำระไปตัดเงินต้นดอกเบี้ยและเบี้ยปรับ สาม ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการผ่อนชำระคืนสำหรับผู้กู้ยืมรายใหม่และผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างปลอดหนี้และยังไม่ครบกำหนดชำระหนี้จากเดิมที่ผ่อนชำระเป็นรายปีกองทุนจะปรับให้ผ่อนชำระเป็นรายเดือนในอัตราเท่ากันทุกเดือนและเพิ่มระยะเวลาการผ่อนชำระจากเดิมไม่เกินสิบห้าปีเป็นไม่เกินสามสิบปีนอกจากนั้นกองทุนยังมีแนวทางแบ่งเบาภาระของผู้ที่ถูกหักเงินเดือนโดยสามารถขอปรับลดจำนวนเงินที่หักเหลือเพียงสิบบาทต่อเดือนมีผลตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้กู้ยืมสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่แอปพลิเคชันกยศ Connect หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับและหากผู้กู้ยืมยังไม่สามารถชำระหนี้ได้ในสถานการณ์นี้กองทุนได้ลดเบี้ยปรับให้เหลือเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งชะลอการฟ้องคดีบังคับคดียกเว้นคดีที่จะขาดอายุความและงดการขายทอดตลาดไว้จนถึงสิ้นปีนี้